ไม่เคยด่าเขาเลยสาบานคนรักสี่ร้อยคนเกลียดสี่ล้านน่ะหนูคิดว่าหนูจะไปนั่งตอบคอมเมนต์คนทั้งหมดสี่ล้านคนมันเป็นไปไม่ได้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือหนูรู้จักเขาตั้งนานแล้ว ตอนที่หนูไปอยู่บ้านแม่บุญธรรม คือรู้จักตั้งนานแล้ว แล้ว หนูโทรถามเกี่ยวกับดวงตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกให้ไปหา แล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่มีตังค่ารถ เขาบอกเดี๋ยวโอนให้เขาก็โอนมาให้ ค่ารถนะ
อืม
หลังจากนั้นก็รู้จักกันเรื่อยมาแล้วก็ แล้วก็หายกันไปสักพักหนึ่งตอนนั้นเขาอยู่เอพิแลนด์ ก็หายกันไปสักพักหนึ่งค่ะ
กลับมาเจอกันได้ยังไง
กลับมาเจอกันได้ยังไงมาเจอช่วง ก่อนโควิด
ติดต่องาน
ใช่ค่ะคือตอนนั้นหนูโพสใน Facebook หนูก็ร้องไห้ทุกวันเพราะว่าหนูไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงิน ประมาณนี้
เขาเห็นในนั้น
ใช่เขาเห็นในนั้น
เขาเป็นแฟนคลับเราด้วยใช่ไหม
ใช่เขาตามเขาตามหนูมาหนูไม่รู้นะตอนนั้นว่าเขาตามหนูอยู่ พอหนูมาเจอแล้วก็ก็บอกว่าเป็นแฟนคลับตาหวานนะประมาณเนี้ยมามารู้จักกันตอนนั้นแล้วก็มารู้อีกทีว่าเขาสนิทกับพ่อพ่อที่เป็นหัวหน้าตลก
เดียวก็ราคา
คือรอบแรกเขาติดต่อมาว่าเออตาหวานเดี๋ยวอาจารย์มีงานนะอยากทำไหมธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอกก็ลองดูนะคะก็เลยสักพักเขาก็ไปรับแล้วก็ไปนอนที่บ้านแล้วก็พอเสร็จก็ก็จ่ายเงินมาให้เราก็กลับบ้าน
แล้วตอนหลังเนี่ยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนหลังก็คือว่าเขาไปรับหนูตอนประมาณห้าทุ่มประมาณนี้ แล้วก็นั่งประชุมงานกันแล้วก็เขาจะมีมั่งคล้ายๆว่าเหวี่ยงประมาณนี้ แล้วหนูก็กลัวคือกลัวแต่รอบแรกแล้วคือแบบด้วยความที่เรากลัวเราไม่อยากทำเราบอกเราว่าเราไม่อยากทำแต่คือมันจำใจแล้วเราอยู่บ้านเขาแล้วอะยังไงซะไปต่อได้แต่ใจเราไปต่อไม่ได้แล้วอะ
เวียงเราไปทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจป่ะหรือเราไปทำอะไรผิดป่ะ
เหวี่ยงยังไง
ไม่ก็คือคุยกันนั่นแหละคุยกันธรรมดานู่นละนี่แหละประมาณแบบคุยงานอะไรอย่างเงี้ย พอหนูไม่ฟังหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วทีนี้หนูก็ นั่งอัดเสียงเขาแล้ว อัดเสียงสักพักอีกคนหนึ่งเขาเห็นว่าอัดเสียงเขาบอกให้หนูลบหนูก็ลบพอหนูลบเสร็จแล้วเขาไม่เชื่อเขาให้หนูไปสาบานหนูก็ไปสาบานที่ศาลพระภูมิหน้าบ้านที่พี่เคยไปถ่ายแล้วก็พูดดังๆสาบานดังๆแต่เขาไม่เชื่ออีกจนมาถึงตอนเช้าก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสี่โมงห้าโมงก็เริ่มถ่ายแล้วแต่ใจหนูมันคือคือหนูไม่อยากทำตั้งแต่ตอนห้าทุ่มแล้วอะ
เราได้บอกเขาไหมคะว่าเราไม่อยาก
บอกแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดล้มไปเลยมันก็คือจะเสียเวลา
ใช่ใช่
เขาก็เลยมีอารมณ์
ใช่เขามีอารมณ์แล้วทีนี้หนูก็ ออกมาจากบ้านกระโดดออกจากที่โต๊ะที่ร้านกาแฟ หนูลุกขึ้นหนูก็เดินอาจารย์หนูไม่ทำแล้วแล้วหนูก็วิ่งออกไปหน้าบ้าน
เขาให้เราแสดง ว่าแกล้งหลับ
เขาให้เราแสดงนั่งแกล้งหลับแต่คือเราทำไม่ได้แล้วอะ คือใจตรงนั้นคือมันไม่ไปเลยมันไม่เอาเลยอะ
แต่เขาบอกว่า ตอนที่เรา ตอนที่ติดต่อกันมาเราบอกว่าแสดงอะไรก็ได้
ได้ใช่หนูพูดอย่างนั้นแต่พอมาถึงช่วงตอนประมาณห้าทุ่ม
อืมลองเล่าหน่อย ค่ะ
คือมันไม่ไหวแล้วอะความรู้สึกคือมันไม่ได้แล้วอะ
จุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ไหว
จุดช่วงตอนประมาณห้าทุ่มตอนนั้นก็แบบเขาเหวี่ยงแล้วก็เหวี่ยงใส่ก็นั่งคุยกันหนูก็นั่งทนอดทนอดกลั้น คือนั่งฟังอาจารย์ว่าอะไรเราก็นั่งฟังคือเขาเป็นคนที่อารมณ์แบบนั้นอยู่แล้วเขาบอกว่าเป็นสไตล์เขา ไหนที่ก็เขาขึ้นเสียงเขาด่าอะไรเงี้ยคือเป็นสไตล์เขา เขาไม่ได้พูดจาที่รุนแรง แต่เป็นสไตล์เขา แต่ในความรู้สึกของเราเนะคือเรากลัว
ก่อนหน้านี้ไม่มีสไตล์เขาแบบนี้ไม่
รอบแรกที่ไปรับคือไม่มี
แล้วพอเราจะกลับตอนนั้นเราเกิดอะไรขึ้นอีก
พอเราจะกลับเขาจะเอาเงินจากหนูห้าร้อยแล้วมากกว่าห้าร้อยด้วยซ้ำแล้วพอหนูจะหยิบโทรศัพท์โทรหาคุณแม่เขาไม่ให้โทร เขาจะมาจากหนูให้ได้ ในขณะที่ตัวหนูไม่มีตังค์ แล้วเขาจะเอาอะไร ถ้าหนูไม่โทรหาแม่
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากให้หนูกลับไปถ่าย
ใช่เขาอยากให้หนูกลับไปถ่ายแต่ว่า ภาพมันต่อเนื่องจาก ห้าโมงเย็นไปจนถึงตีหนึ่ง หนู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 จำติดตามันไม่มีหลักฐาน หนูไม่สามารถทำอะไรได้หนูไม่สู้เขาหรอก แต่ภาพตรงนั้นมันติดตาหนู
เออ ก็คือเราเราพยายามกลับแล้วยังไงต่อเขาไปตามเรา
คือเขาเขาไปตามไม่ไปตามด้วยความที่เขาโมโหอย่างหนักคนโมโหขาดสติใช่ไหมคะแล้วก็ถามว่าไอ้ตรงแผลที่ข้อมือเขาอะมันเกิดขึ้นจากรอยเล็บหนูเป็นเพราะอะไรมันถึงเกิดขึ้นจากรอยเล็บหนูเพราะว่าหนูป้องกันตัวเองเขาเข้ามาประชิดตัวหนูแล้วหนูจับแขนเขาจับแขนเขากำอย่างนี้
อืม
อาจารย์อย่าทำหนูนะอย่าทำหนูสักพักเขาก็ถอดรองเท้า หนูถามว่าอาจารย์ถอดรองเท้าทำไม เอาเปล่าครูถอดเฉยๆเขาพูดอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่ได้
เขาไม่ได้ทำอะไร
ยังยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ทำอะไรขอโทษเราขอโทษคือขอโทษเขาก็ไม่หาย
ณตอนนั้นน่ะถ้าเกิดขอโทษไม่หายแล้วเขาต้องการอะไรเรารู้ไหม
<laughs> ต้องการอะไร
ให้ไปถ่ายอย่างเดียว
ให้ไปถ่ายอย่างเดียวให้ไปคนเดียว แต่หนูไม่ไปแล้วทั้งบ้านไม่ให้ไป แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไล่ไปที่บ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านร้าง เป็นคล้ายๆทำเพิ่งทำใหม่หรือ
เขาไล่เราไปหรือเราเนี่ยเราเดินไป
เราเดินเราเดินถอยหลังไปคือเขายิ่งเขาเดินหน้าเรายิ่งเดินถอยหลังคือเรากลัว
อ๋อ มันเรา
ถ้าเขาไม่เดินถอยหลังเราก็จะเดินไปข้างหน้าแต่นี่นี่เขาเดินถอยหลังมึงจะเอายังไงประมาณเนี้ย เราก็ไปประชิดติดกับกำแพง แล้วก็ตอนแรกอะ ตอนแรกเขาเอาเอาไหล่เขาอะดันหนูแต่ทีนี้เขาเอามือมาเอามือมาค้ำคอหนูอย่างเงี้ย
ตอนเขามือค้ำคอเขาพูดอะไรกับเราไหม
เขาบอกว่ามึงมึงจะมึงทำกูแบบนี้เหรอกูเจ็บมึงทำกูแบบนี้เหรอเขาบอกอาจารย์ก็หนูขอโทษแล้วไง
เขาบอกว่าตอนที่เขาค้ำคอหรือเขายันน่ะนะเขาบอกว่าหนูไปจิกเขารอบที่สอง
ก็เขาเอามือมามามานี่ไงก็หนูก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน
จริงไหม อืม
แล้วถ้าเกิดเขาทำอะไรหนูขึ้นมาแล้วหนูไม่ป้องกันตัวเองหนูก็จบเลยคราวนี้
อืม
วันนั้นเรื่องมันจบตรงที่ว่าหนูยกมือไหว้เขาเพราะว่าตาหนูไปมองเห็น
อ่า
ภรรยาของเขาถือจอบมา เพื่อที่จะมาเขาบอกว่า ไหนมึงมึงเป็นอะไรน่ะ มึง มึงเป็นอะไรน่ะแล้วกูตีฆ่ามึงหมกป่าท้องนาตรงนี้เลย หนูเห็นว่าอาจารย์หนูขอโทษค่ะอาจารย์ช่วยหนูด้วยเขาว่าจอบมาแล้วค่ะ พอพอหลังจากนั้นก็ขอโทษอาจารย์ไปแล้วแล้วก็ ลากแขนอาจารย์ไปหน้าบ้านเขา แต่ตัวหนูเนาะไม่ไม่เข้ายืนอยู่ตรงศาลพระภูมิ ก็คุยกันไปคุยกันมาพอเห็นว่าอาจารย์ทั้งสองเข้าบ้านไปแล้วเราก็ถึงจะเดินไป เดินไปปุ๊บก็ไม่รู้เขาได้เบอร์พี่ชายหนูมาจากไหน เขาโทรหาพี่ชายหนู แล้วหนูก็บอกว่าหนูก็เดินเข้าไปในบ้านอีก อาจารย์ไปส่งหนูนอนหนูอยากกลับบ้านกูไม่ไปส่งกลับเอง หลังหนูก็กลัวหนูอยู่คนเดียวเนาะตอนนั้นน่ะแล้วหนูก็โพสต์ลงไปใน Facebook เผื่อคนไม่เห็นแล้วเขาจะเข้าไปไปเอาหนูออกมาโพสต์ลงไปใน Facebook ขอเพื่อนช่วยขอให้นักข่าวไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นแล้วท่าทางเขาจะไม่จบง่ายๆ เพราะว่าเขาจะแจ้งตำรวจตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วแต่เขาว่าไม่แจ้ง
คือเขาบอกเราว่าเขาจะแจ้ง
ใช่เขาบอกให้เนี่ยตำรวจมาจับให้ตำรวจมาจับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่แจ้ง
อืม
จนหนูโพสต์ลง Facebook เพราะหนูตัดสินใจนึกขึ้นได้หนูลบออกโพสต์อันนั้นหนูลบออกแล้วหนูก็แจ้งตำรวจ
อืม
โทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งที่นนทบุรี
เท่ากับว่าโทรศัพท์ก็อยู่ในมือเรา
ใช่ใช่โทรศัพท์อยู่กับตัวหนูตลอด
แล้วที่ผ่านมาระหว่างเกิดเรื่องเนี้ยค่ะ อะไรที่ทำให้เราไม่ตัดสินใจโทรหาตำรวจตั้งแต่แรก
ก็คือเขาเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเรียกนับถือเราจึงไม่ทำ แต่ทีนี้เห็นว่าเอ้ยมันในใจมัน ทำไมเป็นอาจารย์แล้วทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ก็เลยตัดสินใจโทรหาตำรวจ ให้เขามาช่วยเอาออกไป
สุดท้ายตำรวจมา
มาค่ะแล้วก็กระโดดขึ้นรถตำรวจเขาก็คุยกับพี่ชายหนูหนูก็ไม่ลงไม่พูดจาไม่อะไรเลยพี่ชายเขาเจรจากันหมดเอา วิดีโอที่หนูตัดที่หนูอัดเสียงไปลบออกหมดสิ้นเลยไม่มีอะไรเหลือเลย
ก็คือหมายถึงว่าพอตำรวจมาหลังจากนั้นพี่ชายก็มา
ใช่ค่ะพี่ชายก็มาแล้วก็บังคับให้หนูลบคลิปทั้งๆที่คลิปว่ามันไม่มีแล้ว แต่ก็จะเอาเอาไปลบคลิปให้ได้ พี่หนูก็จะยึดโทรศัพท์
คลิปที่เขาอยากจะลบคือคลิปของเขา
คลิปของเขาเขาคิดว่ายังมีอยู่แต่ที่จริงแล้วคือ
ก็คือเราอัดคลิปเขาไว้
ใช่ที่จริงแล้วมันไม่มีแล้ว มันไม่มีอะไรคือลบออกไปแล้วถ้าเป็นพวกแปลงควายวิดีโอตัดต่อนะถามว่าหนูเป็นไหมหนูไม่เป็น นอกจากว่าพี่สาวหนูต้องสอนแต่มันไม่สอนหนู เพราะว่า หนูชอบฟังเสียงอาจารย์เวลาแกสอนแกมักจะมีคำสอนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มาเปิดฟังย้อนหลังชอบฟังเสียงเขาเวลาสอนเขาเราจะได้มีสติอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกับคนอื่นเราก็อัดอัดไว้ด้วยจริงไหมอะ
มันมีทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครแต่ที่เขาเขาโยงประเด็นว่ามีตลกชื่อดัง
หมายถึงว่าเราอัดหมดใช่ไหมคะ
อัดคลิปเขาไว้อะ ก็มีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่คือมันเข้าอัตโนมัติอยู่แล้ว
กลับกับพี่ไปแล้วเรากลับบ้านกับพี่แล้วทุกอย่างเหมือนจะจบแล้วแต่ยังไม่จบ
ไม่ ยังไม่จบเขาไปแจ้งตำรวจก็บอกว่าแจ้งตำรวจดำเนินสามคดีเป็นคดีอาญาทั้งนั้นเลยคดี
คะ
ทำร้ายร่างกายแล้วเขาไปแจ้งความไว้ติดพลาสเตอร์เยอะแยะมากมายเลยยี่สิบห้าเดือนที่แล้วว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอตำรวจไปที่บ้านนะ หนูก็รออยู่ประมาณ หนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้ว หนูเลยจับมือหนูกับน้าแล้วก็แม่ไปโรงพักเองเลยตำรวจก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรมากก็ บาดแผลที่ผมเห็นนะก็คือ อาจจะเป็นการทะเลาะวิวาทอย่างน้อยก็เสียค่าปรับคนละห้าร้อยก็ไม่มีอะไร
สาเหตุที่เขาไปแจ้งความเขาได้บอกเราไหมว่าเพราะว่า เราไม่โพสต์ขอโทษเขาหรือว่าเราไม่ยอมไปขอโทษเขาหรือเปล่าทำให้เขายังมีโมโหอยู่
โพสต์โพสต์ขอโทษแต่สิ่งที่เขาต้องการคือให้ไปถ่ายต่อให้เสร็จแต่แต่เราไม่ไปคนเดียวทางบ้านครอบครัวหนูก็จะไม่ให้ไปคนเดียวแต่เขาไม่ยอม
เสร็จ เขาจะให้เราไปคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราคุยกับเขาละ
คุยแล้ว
แต่เขาก็ไม่ยอม
เขาก็ไม่ยอม
เขาจะเอาเราไปคนเดียว
ใช่แล้วนัดนัดอีกทีคืออ่าก็ส่งคลิปมาให้พี่สาวหนูอีกว่า เลือกเอาระหว่างว่าจะไปนั่งอัดคลิปขอโทษที่หน้าบ้านอาจารย์ หรือว่าจะไป แถลงข่าว หนูก็เลยบอกว่าขอแถลงข่าว เขาเงียบ สองวัน หายไปเลย แล้วก็โทรมาอีกรอบนึง นัดเจอกันที่วัด จะให้ไปขอโทษที่วัดหนูไปไปแต่เขาไม่ไป
หมายถึงเราไปรอแล้วเหรอ
ยังไม่ไปตอนนั้นเขาจะให้หนูไปคนเดียวอีก
แต่เขาโทรมาบอกก่อน
หมาย
เขาจะมาบอกก่อน
ว่าเขาไม่ว่าง
เขาใช่เขาไม่ว่างครอบครัวคือครอบครัวยอมทุกอย่าง แม่เขาขอโทษแล้วพี่ชายพี่สะใภ้พี่สาว คือยอมทุกอย่าง คือให้เขาทำอะไรก็ได้อะคือยอมทุกอย่างไปไหนก็ได้พาไปแต่เขาไม่ไป
เขาให้ผลเราว่าอะไรคะที่เขาไม่มาที่วัด
อืม
ไม่ว่างอย่างเดียวมีธุระติดธุระ
แต่เขาบอกว่าเป็นเราเป็นคนปฏิเสธเขา
ไม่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 ปฏิเสธเขาโทรมาบอกแม่ว่าไม่ว่างโน่นนั่นใช่ไหม
แล้วเรามีเสียงเสียงอันนั้นไหม
คือเขาโทรมาน่ะคือมันเข้าอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วหนูบล็อกเบอร์เขาไปตอนนี้มันไม่มีแล้ว เขาโทรเข้าไม่ได้
ไม่มีแล้ว
แต่เสียงยังมีอยู่เพราะว่ามัน
เสียงมีอยู่
เสียงก็มีคลิปเดียว
ก่อน
อ่ะหลังจากที่วัดไม่เคลียร์เสร็จแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ
ก็คือว่าหลังจากนั้นก็เงียบหาย หนูยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าหนูโง่โดนเด็กหลอก
อืม
คือคนใน Facebook นั่นแหละมาถามคือเด็กคนนั้นอ่ะคือมันเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี หนูนั่นแหละใน Facebook น่ะแล้วมันก็มันเหมือนกับไม่ชอบหนูอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยไม่รู้มันว่ามันเจาะจงอะไร
อืม อืม
แล้วแล้วหนูบอกมันหนูคิดว่ามันไว้ใจได้หนูก็บอกมันส่งรูปส่งรูปให้มันดู สุดท้ายพอหนูพอหนูไปตรวจสอบ Facebook มันทั้งของเขาและของอาจารย์ มันเป็นเพื่อนกันแล้ว
อ๋อ
เขาเป็นเพื่อนกันแล้ว เวลาหนูไปบวชหนูก็จะลงบัญชีใน Facebook ใครอยากทำบุญก็ ขอทำบุญร่วมประมาณนี้
เราได้แอบอ้างชื่อเขาไหม
ถ้าใครคิดอยากทำบุญ ไม่เคยแอบอ้างชื่อใครคือเอาบัญชีลง Facebook เลยนี่นะพี่ตาหวานจะไปบวชนะถ้าใครอยากร่วมบุญก็ร่วมได้ คนละสิบบาทยี่สิบแล้วแต่ ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรคือหนูลงแบบนี้มีตังค์เอามาจากไหนอะที่บ้านมีฐานะเขาเอาอะไรมาพูด มีฐานะก็อย่างที่พี่ไปเห็นขายของมีเต็มร้านไหมอ่ะไม่มี
คือเราก็ยืนยันว่าเราไม่มี
มีฐานะตรงไหนถ้ามีถ้ามีฐานะจริงนะคงอาจจะเห็นหนูใส่ทองแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อ่าเรา
อย่าพูดคำว่ามีสถานะพูดคำว่ามีกินก็พอ ก็ขอโทษแล้วก็ขอโทษอีกก็หนูก็ไม่มีอะไรทางทางความจริงก็ นี่แหละหนูขอโทษอาจารย์ก็ขอโทษอาจารย์ไปแล้ว ก็จะเอาอะไรอีก ถ้าถ้าอาจารย์อยากให้หนูไปไทยให้จบหนูก็ต้องเอาญาติพ่อแม่พี่น้องไปด้วย นะคะแต่ให้หนูไปคนเดียวเนี่ยคือหนูไม่ไป ก็อย่างที่หนูโพสต์ขอโทษอาจารย์ลงไปใน Facebook ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนที่แล้ว ยังมีอยู่ใน Facebook หนูอะคือหนูไม่มีอะไรกับอาจารย์นะ อาจารย์ก็คือครูบาอาจารย์ หนูจะมองเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้
คือเขาบอกว่าเราไปโพสต์ขอโทษเขาในเฟซที่เราไม่ค่อยได้ใช้แต่เวลาไปด่าเขา
ใช้ใช้ทุกเฟซไม่เคยด่าเขาในเฟซอื่นเลย
เราใช้ทุกเฟซเลย อืม
ไม่เคยด่าเขาเลย สาบานก็ฝากถึงคนในมุมต่างก็คือตอนนี้หนูโดนด่าโดนคนรักสี่ร้อยคนเกลียดคนเกลียดสี่ล้านน่ะหนูคิดว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจของเขาว่าเขาจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าเขาด่าหนูมาเยอะทั้งประเทศทั่วประเทศเลยหนูจะไปนั่งตอบคอมเมนต์คนทั้งหมดสี่ล้านคนมันเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่ดุลพินิจของเขา มันอยู่ที่ใจของเขาว่าเขาจะเป็นยังไงในเมื่อความจริงคือเราพูดออกไปแล้วเขาไม่เชื่อยังไงเขาไม่เชื่อ คนทั้งประเทศที่ด่าหนูเนี่ย
แต่เรายืนยันว่าทุกวันนี้เราปรับปรุงตัวแล้วเราทำตัวดีแล้วไม่ได้อืม
ใช่ค่ะทำตัวดีแล้ว
อืมเราขยันทำงานแล้วพร้อมที่จะรับงานแล้ว
พร้อมที่จะรับงานทุกอย่างติดต่อทาง Facebook
ได้เลย
ได้เลยเพราะว่า
แล้ว Facebook หลักคืออันไหนคะ
<laughs>
ติดต่อ Facebook
ต้องอันนี้ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะว่า Facebook มีทั้งหมดสิบสอง Facebook
อืม
ใช่
อืม
ที่เล่นที่เล่นได้อยู่
ถ้าเกิดเป็นมีอันที่สิบสามอันนั้นไม่ใช่ละ
ไม่ใช่อะ
มีแค่สิบสองนะ
ใช่
อืม
จะจะขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าหลังจากนี้ไปแล้วถ้าเกิด Facebook หนูโดนแฮ็กไปหนูจะไม่รับผิดชอบอะไรแล้วเพราะว่า ช่วงที่แล้วที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็โดนแฮ็กไปเหมือนกัน
เนาะเรามีโดนแฮ็ก Facebook ด้วยเหรอ
มีค่ะมี
แล้วเขาแฮ็กของเราไปทำอะไรอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเราจับได้เรารู้ได้ไงว่าเราโดนแฮ็กกันนั้นน่ะ
เขาใช้ Facebook ที่ที่เขาแฮ็กเรามาด่าเราเอง
อันนี้เราเราคิดว่าเราจะแจ้งความไหมคะเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็ปล่อยไปก่อนก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วแล้วก็โตขึ้นแล้วแล้วก็มีความคิด ที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ใครมีงานก็อย่าลืมเรียกหนูด้วยประมาณนี้หนูจะไม่เอานิสัยเดิมๆแย่ๆมาใช้อีกแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็อายุเยอะแล้วเนาะ การจะทำอะไรมันก็ต้องมีสติ มีเหตุผล อย่างที่หนูไปกับเขา หนูก็มีเหตุผล
อืม
แต่คืออารมณ์ของหนูเขาก็รู้เราก็รู้ ไม่มีใครมารู้ดีเท่ากับตัวเราเอง ประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้ก็อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่า เหตุนี่แหละคือว่าที่เกิดเรื่องนี้ก็คือพี่เป็นคนผิดเอง ผิดที่ไปกับเขา ผิดที่ไม่เชื่อฟังแม่ คือผิดทุกอย่างผิดมาตั้งแต่ต้น จะบอกว่าเดินทางผิดมันก็ไม่ใช่ เพราะเขาปูทางปูปูทางมาให้เราสดสวยแต่เราแหกลงข้างทาง แต่ขอนะคะว่าจุดกำเนิดที่เรามีอย่าคอมเมนต์เลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขามีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่มี ตัวหนูเองถามว่าที่หนูร้องไห้เน่ะ หนูไม่อยากร้องไห้เลยแต่ความรู้สึกมันกลั่นกรองออกมาเป็นน้ำตา
ฝากถึงสาเหตุที่คดีอาญายังไม่